ปัจจัยหนึ่งเนี่ยที่ทำให้การเลือกตั้งอบจเนี่ยมันดูมีความคึกคักมันมีความน่าสนใจขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ถูกมองว่าเหมือนเป็นการจัดสรรเก้าอี้ครับของบ้านใหญ่ที่สังกัดอยู่ในแต่ละมุ้งแต่ละขั้วแต่ละพรรคการเมืองได้มีโอกาสในการขยับขยายมีโอกาสเติบโตมีโอกาสต่อยอดแตกแยกขยายอำนาจเข้าไปอย่างเช่นเรื่องอะไรเช่นส่งน้องที่ตระกูลเดียวกันนามสกุลเดียว
อืม
อืม
กันลงไป
อืม
สู้ในเลือกตั้งท้องถิ่น
ค่ะ
อา
พ่อก็ส่งลูกลงไปลองในสนามเลือกตั้งนายกอบจตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นการวางรากฐานเพื่อที่จะปูทางไปสู่การเลือกตั้งสนามใหญ่ในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนาะ
อืม
แล้วก็ยังเป็นการ ได้กระชับขั้วอำนาจจากเรื่องของการบริหารงานซึ่ง
อืม
ในแต่ละจังหวัดก็ต้องยอมรับว่าอบจเนี่ยก็มีเม็ดเงินที่ไม่น้อยเลยที่จะต้องบริหารงานในส่วนนี้ด้วย
อืม ครับ
อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การเมืองในสนามเลือกตั้งท้องถิ่นดูมีสีสันขึ้น
อืม
ถามว่าเพราะอะไรคือมันดูเหมือนการเลือกตั้งครั้งนี้จะดุเดือดขึ้นเพราะว่าเป็นการเปิดหน้าชนของบรรดาตัวตึง
ค่ะ
ของบรรดา ผู้ช่วยหา
ครับ
หาเสียง
เสียง
อืม
ของแต่ละพรรคซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เป็นผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะ
ค่ะ
อืม
คุณทักษิณชินวัตร
อืม
อืม
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คุณช่อพนิกาวานิช
อืม
ค่ะ
นี่ยังไม่นับคุณธนาธรด้วย
อา
อืม
ซึ่งหลายต่อหลายคนนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่เลยก็ได้นะมันเลยทำให้บรรยากาศการเมืองในสนามเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันดูมีความคึกคักและมันเหมือนเป็นการ มันเหมือนเป็นการทำให้คนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยได้ออกมามีบทบาททางการเมืองในช่วงที่มีการเลือกตั้งตรงนี้ด้วยนั่นเลยทำให้ภาพรวมของการเลือกตั้งเนี่ยมันเลยทำให้เกิดความน่าสนใจมันเลยทำให้เกิดกระแสมากขึ้นและถามว่าจะเป็นการสกัดส้มจริงไหม
อืม
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดหลายคนมอง อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ท้ายท้ายที่สุดเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ถามว่าทำไมเพราะว่า สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่มีการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยถ้าเป็นไปตามข่าวเนี่ยพรรคประชาชนเขาส่งทั้งหมด สิบแปด จังหวัด
อา
ซึ่ง สิบแปด จังหวัดนี้เองเนี่ย มันก็เป็นการชนกันกับเพื่อไทยชนกับภูมิใจไทยบ้างซึ่ง
ค่ะ
แต่ที่เหลือเนี่ยนอกเหนือจาก สิบแปด จังหวัดนั้นเนี่ย มันก็เป็นการชนกันเองของขั้วตระกูลบ้านใหญ่
อืม
อืม
ซึ่งอยู่ในฝั่งของรัฐบาลด้วยกันเอง
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยสีแดงซึ่งอาจจะชนกับตระกูลใหญ่ซึ่งมีเงาของสีน้ำเงิน
อืม
อืม
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าภูมิใจไทยเขาไม่ได้ส่งผู้สมัคร
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ส่ง
อ่า
อา
เขาเป็นผู้สมัครอิสระทั้งนั้น
ตรงนี้เองเนี่ย
<laughs> แต่แค่บางทีมันบังเอิญว่าคนไปสนับสนุนไปช่วยอ่ะเป็นคนของภูมิใจไทยเฉย
อา อืม
เพราะอะไรเพราะหลายพื้นที่เนี่ยครับมันเป็นการรักษาขั้วอำนาจเดิม
ๆค่ะ
แต่อีกหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยมันก็เป็นการขยายฐานอำนาจใหม่
อืม
ไปสู่พื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้เรายังเห็นการขยายฐานพื้นที่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือในพื้นที่ภาคใต้
อืม
ประชาธิปัตย์เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมแต่เราเห็นคนใกล้ชิดของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
อืม
ก็ไปลงสมัครนายกอบจด้วย
ครับ
อืม
ตรงนี้เองเนี่ยมันเลยทำให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วส้ม ถูกรุมจริงหรือเปล่ามันอาจก็ภาพรวมอาจมันอาจจะเป็นแบบนั้นถ้าเกิดคนมองเป็นแบบนั้นแต่
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปก็ได้แล้วถ้าถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมัน มันเป็นแบบไหนก็คือว่าการที่จะถูกลุมกินโต๊ะหรือว่าการมีแชทไลน์หลุดมาลักษณะที่ที่เป็นไปตามข่าวที่คุณชัยธวัฒน์เอามาเปิดเผยเนี่ยมันเหมือนเป็นการถูกมองว่า พรรคสีส้มถูกลุมกินโต๊ะ
อืม
อืม
เพื่อเรียกคะแนนความความเห็นใจความสงสารหรือเปล่า
ค่ะ
คือเขาบอกว่าสนามการเมืองเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันแตกต่างจากสนามการเมืองใหญ่ ซึ่งระดับชาติเนี่ยมันมีปัจจัยหลายต่อหลายอย่างที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของของประชาชนแต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดได้เนี่ยก็คือจำนวนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
คือถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่เราสังเกตมาเนี่ยในเรื่องของการเลือกตั้งอบจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยไม่เยอะเท่าที่ควรนะ
น้อย อืม
อืม
และตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตระกูลใหญ่บ้านใหญ่ที่ที่เขาสังกัดพรรคการเมืองเนี่ยคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งเพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าบ้านใหญ่ แต่ละหลังแต่ละมุ้งแต่ละขั้วเนี่ยเขาก็มีคะแนนจัดตั้ง
อืม
ค่ะ
อืม
หัวคะแนนรวมถึงเครือข่ายการเมืองที่เป็นของตัวเองดังนั้นหากตัวแปรสำคัญก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม
กลุ่มวัยรุ่นเยาวชนเนี่ยไม่ออกไปใช้สิทธิ์
อืม
มันก็ส่งผลให้การเลือกตั้งนายกอบจในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะพลิกขั้วย้ายข้างได้
อืม
และที่สำคัญคือหลายต่อหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าแล้วสิบแปดจังหวัดของพรรคประชาชนเนี่ย
พรรคประชาชน
เขาจะสามารถที่จะกำหนดตัวชี้วัดยังไงได้ว่าสิบแปดจังหวัดเนี่ยชนะเท่าไหร่แพ้เท่าไหร่ถึง
อา
อืม
จะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
ค่ะ
นักการเมืองรวมถึงนักวิเคราะห์การเมืองเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วสิบแปดจังหวัดเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะหมายมั่นปั้นมือไว้ สี่ถึงห้า จังหวัดที่ค่อนข้างที่จะชัวร์
อืม
ครับ
แต่ถ้าจะชนะเพียงแค่หนึ่งจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าพรรคประชาชนประสบความสำเร็จแล้วนะ
อืม
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าตั้งแต่ อนาคตใหม่ตั้งแต่
ก้าว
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 ไกล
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 อืม
คณะก้าวหน้า
อืม
อืม
รวมถึงพรรคประชาชนเนี่ยที่ส่งคนลงแข่งขันในการเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยณถึงเวลานี้ไม่มีสักสนามไหนเลยนะที่เขาชนะการเลือกตั้ง
อืม อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าสี่สิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยชนะจังหวัดหนึ่งเนี่ย
ก็ถือว่าชนะแล้ว
เขาก็บอกว่า ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วมันเป็นการเริ่มต้นวางรากฐานที่ดีสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นในอนาคต
อืม อ่า คือ สี่ห้า จังหวัดที่เขาหมายมั่นปั้นมือเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่เขาชนะการเลือกตั้งสนามใหญ่ยกจังหวัดนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเวทีเลือกตั้งท้องถิ่นกับสนามใหญ่เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นการเมืองคู่ขนานกัน คือได้สสมาเยอะก็จริงแต่ในท้องถิ่นเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกัน เพราะว่าเรื่องของ อ่า ความใกล้ชิดกับประชาชนนะครับ คือบ้านใหญ่เขาหลายๆจังหวัดเนี่ยเขายอมไม่ได้จริงๆที่จะต้องแพ้ในสนามท้องถิ่น
เขาก็แน่นของเขามาแต่ไหนแต่ไรด้วย
เออ เขาก็มีฐานเสียงของเขา
คืออย่างอย่างที่บอกว่าปัจจัยในการตัดสินใจของคนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งอยู่ในท้องถิ่นในการเลือกระดับท้องถิ่นกับระดับชาติเนี่ยมันมีความแตกต่างกันและที่สำคัญคืออย่างบรรดา
อืม
หัวคะแนนจัดตั้งเนี่ยตรงนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันที่จะเป็นตัวชี้ขาดว่าใครจะชนะการเลือกตั้ง
อืม ครับและอย่างที่คุณบอกด้วยก็คือถ้าดูจากการเลือกตั้งจังหวัดก่อนๆหน้านี้
อืม
ที่คนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไปใช้สิทธิ์น้อย หรือว่ายอดของคนใช้สิทธิ์น้อย
ค่ะ
คือฐานเสียงหลักของพรรคประชาชนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฐานเสียงของเขาก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่นี่แหละ ทีนี้ถ้าเกิดว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์ก็อาจจะส่งผลต่อผลการเลือกตั้งเหมือนกันนะ
อืม
นะครับ
ไปประมาณนี้แหละครับ
ครับ
ค่ะเอาล่ะค่ะ ขอบคุณคุณสกลค่ะ
ขอบคุณนะครับ